ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Line Rangers ซีซั่นที่ สี่ นะครับ กับผม KOKKAK Channel เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับ เราจะอยู่ในช่วง Kokkak สายแนะนำกันนะครับ เราจะมาแนะนำเรื่องอะไร จะมาแนะนำเรื่องเกียร์นะครับ ก็หลายๆคนนะครับก็สงสัยเรื่องเกียร์กันนะครับ เราจะมาไขข้อข้องใจนะครับว่าเกียร์เป็นยังไง เกียร์นะครับคืออุปกรณ์นั่นเอง ถ้าปัจจุบันนี้นะครับ ก็ถ้าบอกว่าความโหดของ Ranger อยู่ที่เกียร์ ล้วนๆเลยหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าบอกว่าใช่ก็ไม่ผิดหรอกนะครับ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นแชมเปญบาไวท์ไทเกอร์นะครับ หรือว่าแมวกวักตัวชนต่างๆนะครับ หรือว่าตัวอัดป้อมนี่นะครับ ถ้าเราไม่ติดเกียร์ยังไงเราก็จะอัดป้อมไม่เข้าเลย หรือเราก็จะกากไปเลยนะครับ ถ้าเราไม่มีเกียร์นะครับ ก็ น้องๆที่ไม่มีเกียร์นะครับ ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับว่าเฮ้ยพี่ผมยังไม่มีเกียร์หกดาวเลย ผมยัง ตีบอสไม่ตายเลย ก็ขอแนะนำนะครับว่าเราไปอยู่เกียร์ที่ เอ้ย ไปอยู่เกียร์ที่ไหนล่ะ เราไปอยู่กิลที่ มีเลเวลน้อยๆกันก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ กิลที่เลเวลน้อยๆ ถ้าไปอยู่กิลเลเวล เลเวลสิบอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเขามีบอสเลเวลห้าเต็มเนี่ย คุณก็ฝันไปเลยครับว่าจะว่าจะได้เกียร์มา ถ้าคุณไม่โหดพอก็ทำไม่ได้หรอกนะครับ นี่ครับเกียร์ที่มีกิลที่มีเลเวลน้อยเป็นยังไงนะครับ ก็สักประมาณเลเวลสิบเลเวลแปดเอ้ยเลเวลสิบช่างมันเถอะครับ ก็อาจจะสักประมาณนี่นะครับ ไปดูกิลที่มีแบบเนี่ยพวกตัวหนึ่งดาวสองดาวให้ตีกันก่อนนะครับ เพราะว่า เราจะได้สามารถเก็บตัวเก็บ ตัวเกียร์ได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ ตัวที่มีเกียร์โหดๆให้เรานะครับ ตัวที่ตีง่ายๆด้วย เป็นตัวนี้เลยนะครับ เจ้า เขาเรียกว่าตัวอะไรเนี่ย ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ เจ้าวิลสันนะครับ นี่ เจ้าดาบนะครับ ดาบคริสตัลนี่เป็น เอ่อเกียร์ห้าดาวที่มีบวกพลังโจมตีกายที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับทำให้เรา ทำให้เรานั้นมีแบบตีกายที่โหดขึ้นนะครับ ก็ นี่เลย เดี๋ยวเราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องเกียร์กันนะครับ เราจะมาพูดถึงสายของ เราจะมาพูดถึงสายของเรา Ranger กันนะครับ สายพลังคือเป็นตัวที่มีพลังชีวิตนะครับ เป็นหลัก สายพลังนะครับ ก็ เนี่ยพลังชีวิตจะเยอะนะครับ แล้วก็พลังโจมตีกายก็จะเยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็จะมีระยะโจมตีที่ค่อนข้างใกล้นะครับ แต่จะไม่มีระยะ splash นะครับ แล้วก็เกียร์ที่ควรจะติดนะครับ ก็ควรจะเป็นติดเป็นแนวที่ บวกพลังชีวิตที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ข้างหลังนี่แนะนำให้ติดเป็นอะไรที่มีหลบ skill นะครับ ถ้าไม่เป็นกระเป๋านี่ก็แนะนำให้เป็น เข็มขัดน้ำตาแห่งเกียรติยศนะครับถ้าใครไม่มีกระเป๋า ก็ สายพลังนะครับเท่าที่ผมว่านะครับผมคิดว่านะครับควรจะติดยังไงก็คือ ควรจะติดเน้นพลังชีวิตที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ข้างหน้านะครับสองอันแล้วก็ข้างหลังนะครับแนะนำให้ติดเป็น มีหลบ skill นะครับที่มันมีหลบ skill ด้วย ถ้าใครที่ไม่มีโล่นะครับนี่ไม่มีโล่อย่างนี้นะครับก็ติดเป็นอะไรก็ได้ที่มีบวกพลังชีวิตที่เป็นเปอร์เซ็นต์ นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูเกียร์ที่บวกพลังชีวิตที่เป็นเปอร์เซ็นต์กัน ในโอ้ยขอโทษทีนะครับ นี่ครับบวกพลังชีวิตที่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็มีกางเกงนะครับกางเกง กางเกงเทพแห่งความมืดนะครับแล้วก็มีโล่นะครับโล่แห่งการป้องกัน อะไรอีกอ่ะนี่เกราะศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ก็จะเป็นพวกที่มีบวกพลัง พลังชีวิตที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ข้างหน้านะครับก็เป็นไม้กวาดนี่ก็จะมีบวกพลังชีวิตที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เป็นค้อน ข้างหลังนี่ที่มีบวกหลบ skill นะครับก็จะมีเป็นเข็มขัดน้ำตาแห่งเกียรติยศนะครับแล้วก็เป็นกระเป๋าปีกแห่งความมืดนะครับสองชิ้นนี้แนะนำเลย แล้วก็สายต่อไปที่เราจะพูดถึงก็คือ นี่ สายต่อไปที่เราจะพูดถึงคืออะไร สายความว่องไวนะครับสายความว่องไวคืออะไรคือ เจ้าตัว ranger ที่จะมีพลังโจมตีกายที่สูงนะครับแต่ว่าจะไม่มีพลังเวทโจมตีนะแล้วก็จะมีพลังชีวิตที่ พอสมควรเลยแล้วก็นี่ครับ มันจะมีบวกอัตราการหลบ skill มาอ๋อลืมพูดถึงสายพลังไปก็คือสายพลังจะไม่มีบวกหลบหลีก skill นะครับแต่จะมีต้าน skill ในตัวส่วนสายความว่องไวจะไม่มีต้าน skill นะครับในตัว ก็ค่าพื้นฐานมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่ผมแนะนำให้ติดเลยก็คือ บวกพลังโจมตีกายที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับสายความว่องไวนะ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามีบางตัวนะครับสายความว่องไวที่อาจจะเป็นตัว buff นะครับหรือว่าอาจจะเป็นตัว อาจจะเป็นตัวชนตัวแท้งนะครับอย่างเช่นบาโพไซดอนหรือว่าเอ็ดเวิร์ดเอริกเป็นต้นนะครับไม่แนะนำให้ติดแบบนี้นะครับถ้าใครมีโพไซดอนหรือเอ็ดเวิร์ดเอริกนะครับแนะนำให้ติดเป็นบวกพลังชีวิตที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับกับบวกหลบ skill นะครับก็คือติดเหมือนสายพลังเลยเราจะดูได้ไงว่าตัวไหนเป็นตัวแท้งนะครับ อาจจะเป็นตัวที่เป็นสายความว่องไวหรือว่าอะไรอย่างนั้นนะครับเราก็มาดูที่ตรงนี้เลยระยะโจมตีนะครับถ้าระยะโจมตีไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งร้อยอ่ะผมจะนับเป็นตัวแท้งนะครับนี่อย่างตัวนี้ นี่เจ้าแมวนะครับระยะโจมตีอยู่ที่แปดสิบสามถ้าตัวไหนที่ระยะโจมตีไม่ถึงหนึ่งร้อยนะครับผมจะถือว่าเป็นตัวแท้งอยู่จะถือว่ายืนชนได้อยู่นะครับก็ให้ติดเป็นบวกพลัง ชีวิตที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับต่อไปคือสายไหวพริบนะครับสายไหวพริบนี่ส่วนมากจะเป็นตัว buff นะครับ นี่เลยเดี๋ยวเราจะมายกถึงเจ้าช็อกโก้นะครับนี่ผมก็จะติดเกียร์เป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเน้นต้าน skill ให้เกินร้อยนะครับแต่ว่าต้องขอแจ้งไว้ก่อนเลยว่าเรามาพูดถึงค่าพลังก่อน เจ้าสายไหวพริบนี่นะครับแล้วมันจะมีพลังเวทโจมตีที่เป็นเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูง แล้วก็มีพลังโจมตีกายที่เป็นเอ้ยไม่ใช่ผมพูดผิดไปนะครับ คือเจ้าสายไหวพริบเนี่ยจะมีพลังเวทโจมตีที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มีพลังโจมตีกายที่ ไม่สูงมากนะครับแล้วก็จะมีพลังชีวิตที่ไม่สูงมากนะครับ แล้วก็จะยืนไม่หน้าสุดนะครับมีบางตัวเท่านั้นแหละที่จะยืนหน้าสุด แล้วก็เรามาดู มันจะไม่มีอัตราการหลบ skill นะครับแล้วก็จะ แล้วมันมีต้าน skill ไหม มันไม่มีต้าน skill ด้วยนะครับ ก็เจ้าสายไหวพริบนี่ส่วนมากจะเป็นตัว buff นะครับที่ผมแนะนำให้ติดเลยก็คือ ค้อนแห่งความมืดนะครับข้างหน้านี้แนะนำให้ติดเป็นค้อนนะครับ แล้วก็ตรงกลางนะให้ติดเป็นโล่แห่งการป้องกันนะครับหรือบวกพลังชีวิตที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอันไหนก็ได้ แล้วก็ข้างหลังนะครับแนะนำให้ติดเป็นกระเป๋านะครับสำหรับตัว buff แล้วจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นตัวโจมตีเช่นโคนี่ปืนสลุดเป็นต้นนะครับ ปืนสลุดเป็นต้นนะครับคือ มันจะนี่นะครับเราจะมาดู skill กัน อาจจะเป็นปืนสลุดหรือว่าเจนนักเวทนะครับผมแนะนำให้ติดเป็นเพิ่มพลังเวทโจมตีที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่ายังไงข้างหลังก็ต้องคงให้เป็น บวกหลบ skill ด้วย ข้างหลังนี้นะครับแนะนำให้ติดเป็นหลบ skill ด้วยนะครับสายเวทโจมตีทั้งหลายนะครับ วงเล็บ สำหรับตัวยิงนะครับหรือว่าตัว buff ต้องมีหลบ skill นะครับแต่ว่าตัว buff นี้แนะนำให้ติดเป็นกระเป๋านะครับแต่ตัวโจมตีนี้จะติดเป็นเข็มขัดหลบ skill ก็ได้แต่ถ้าแนะนำจริงๆก็เป็นกระเป๋าดีกว่านะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือสายไหวพริบนะครับจะมีตัวอัดป้อมด้วยตัวอัดป้อมที่เราจะมาพูดถึงนั่นก็คือ เจ้านี่นะครับ เจ้าพวกนี้นะครับเท มันจะเริ่มตั้งแต่ โคนี่กามเทพนะครับแล้วก็เทพีวีนัส เทพีบุปผาแล้วก็เทพีแห่งการสร้างสรรค์นะครับพวกนี้จะอัดป้อมได้หมดเลยทุกตัวนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือโคนี่นะครับที่เริ่มตั้งแต่โคนี่เรือเป็ด ใช่ไหมมาตั้งแต่โคนี่เรือเป็ด โคนี่ เอ่อโคนี่เรือยูนิคอร์นแล้วก็โคนี่เงือกน้อยนะครับพวกนี้จะอัดป้อมได้แล้วก็โคนี่เรือยูนิคอร์นเนี่ยมันจะเป็นตัวที่มี buff ด้วยนะ buff ตีแรงนะครับ ก็ <coughs> เราจะมาพูดถึงสายอะไรอีกไหม นี่นะครับเจ้าเจ้าพวกนี้นะครับเป็นสายไหวพริบที่เน้นโจมตีนะครับนี่เหมือนปืนปืนสลุด skill ที่สองมันนะครับมันจะมีสร้างความเสียหายในบริเวณ สองพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเยอะมาก ก็แนะนำให้ติดเป็นบวกเวทโจมตีที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ข้างหลังต้องติดเป็นกระเป๋าด้วยนะ คือทุกตัวนะครับไม่ว่าจะยิงแรงขนาดไหนนะครับผมแนะนำให้ติดเป็น ให้มีหลบ skill บ้างนะครับเพราะถ้าไม่มีหลบ skill ตี พี วี พี ยากแน่นอนถึงคุณจะยิงแรงขนาดไหนก็เถอะ แชมเปญนะครับถ้าสมมุติเรามีแชมเปญเราติดเลยให้มันยิงแรงแบบแรงจัดเต็มแรงแบบวัวตายควายล้มเลยแต่ว่าออกไปแล้วตายมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับต้องติดให้มันมีหลบ skill ด้วย <coughs> ขอโทษด้วยนะครับ แต่ตัวอัดป้อมนี้ไม่แนะนำให้ติดกระเป๋านะครับตัวอัดป้อมนี้แนะนำให้ติดประมาณนี้เลยไม่ประมาณนี้สิตัวอัดป้อมแนะนำให้ติดอย่างนี้เลยนะครับจะอัดป้อมได้โหดมากถ้าใครดูคลิปตะลุย พี วี พี ของผมนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ดูนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ตัว ไอ มุมขวาบนนะครับใครที่ยังไม่ดูนะครับคือผมมีรีวิวทุกตัวเลย ว่าตัวอัดป้อมเนี่ยมันจะอัดป้อมแรงขนาดไหนนะครับก็ อย่าลืมดูนะครับที่ตัว ไอ มุมขวาบน ก็ให้ติดแบบนี้เลยนะครับจะยิงแรงมากอย่าลืมไปดูกันด้วยนะ แล้วก็มีตัวอะไรอีกไหม อืม ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับสำหรับ ตัว Ranger นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับเพราะว่า คือช่อง KOKKAK Channel ของเรานะครับจะทำมาเพื่อความ สนุกนะครับความตลกความฮาซะส่วนใหญ่นะครับแต่ก็จะสอดแทรกความรู้ไว้บ้างเล็กน้อยนะครับ ก็เราจะมีเป็น playlist นะครับเป็น playlist Kokkak สายแนะนำนะครับคือจะเป็นสิ่งที่ทำให้ช่องเราดู มีความรู้ขึ้นนะครับจะเป็นช่องจะเป็น playlist ที่จะสร้างความรู้นะครับนอกจากความฮาแล้วเราก็ต้องมีความรู้กันด้วยนะ สำหรับคนที่คิดจะทำ channel นะครับเราก็ไม่ใช่ว่าจะเออมา cast เกมอย่างเดียวจะบอกเฉพาะสรรพคุณตัวนั้นนั้นนั้นจะมารีวิวแล้วแบบไม่มีความตลกอะไรเลยอย่างนี้ก็ไม่ดีนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเราจะตลกจนเราไม่มีความรู้เลยนะครับเราก็ควรจะ มีความรู้ให้กับลูกทีมทุกๆคนกันด้วยนะครับ <coughs> ก็ก็แก๊กสายแนะนำนี้จะเป็นแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับหรือว่าคนที่ ยังมีความรู้เรื่องเกียร์หรือว่าเรื่องอะไรต่างๆนี่ครับยังไม่มากพอนะครับหรือว่าเพิ่งเริ่มเล่นใหม่นั่นเองนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวสิเอาใหม่เอาใหม่ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ channel ของผมด้วยนะครับก็เห็นกระดิ่งไหมพอเรากดติดตามแล้วมันจะมีลูกกระดิ่งอยู่ก็กดกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ฝากกดติดตามเพจของผมด้วยนะครับถ้ามีผู้ติดตามถึงห้าสิบคนเมื่อไหร่เราจะเริ่มแจกเสื้อกันเลยนะครับแล้วก็จะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆแถมไปด้วยแล้วก็ <coughs> ขอแจ้งไว้ก่อนเลยนะถ้า channel ของผมนะครับมีผู้ติดตาม เกินห้าสิบคนนะครับก่อน ไม่ใช่สิ ถ้าถ้าตอนสิ้นเดือนนะครับ เรามีผู้ติดตามเกิน ห้าสิบ คน เราจะมาไลฟ์สดตอนเปิดกาชากันนะครับ เป็นน่าจะมี triple คูณสามนะครับ อยู่นะครับ เพราะว่าตัวบาวเนี่ยบาวบาร์บีคิวนะครับ เป็นตัว limited เพราะว่ามันจะมี limited นะครับ เนี่ยมันเขียนอยู่ว่า ไหนเอ่ย มันเขียนว่าบาร์บีคิวแบบ limited ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ ก็ตัว limited ทุกตัวนะครับ มันจะมีตอน limited ตอนสิ้นเดือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถ้ามีผู้ติดตามถึง ห้าสิบ คนนะครับ ตอนสิ้นเดือนเราจะมาไลฟ์สดกันเลย แต่ว่าถ้าไม่ถึงนะครับ ผมก็จะแค่ทำเป็นวิดีโอนะครับ แล้วก็โพสต์ลง ก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ channel ของผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจ KOKKAK Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย